วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล นำทีมพรรคก้าวไกลเข้าหารือกับนายเกรียงไกรเทียนนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พร้อมผู้บริหาร เพื่อขับเคลื่อนนโยบายทางเศรษฐกิจอาทิ นโยบายค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน นโยบายปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าราคาเหมาะสม การพัฒนา เอส เอ็ม อี และการปรับกฎเกณฑ์การดูแลของภาครัฐให้สะดวกขึ้น ทั้งนี้นายพิธายังให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าหารือ ถึงการออกเสียงสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีของสวว่า ดูท่าทางวันนี้ยังไม่มีปัญหา หากมีการเจรจาจะอัปเดตให้สาธารณชนรับทราบ หากสวมองว่าเป็นเรื่องของระบบมากกว่าเรื่องของบุคคลต้องประคับประคองเพื่อหาทางออก ส่วนสวที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ แกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมพยายามเจรจาพูดคุยกันอยู่ สำหรับนโยบายการปรับขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั้น นายพิธากล่าวว่า บางเรื่องที่ต้องรวดเร็วก็ต้องรวดเร็ว บางเรื่องที่ต้องรอบคอบก็ต้องรอบคอบ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่มีคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจของประชาชน จึงต้องเข้ามาคุยกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการร่วมสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เพื่อรับฟังภาคเอกชน ทั้งเรื่องของแรงงานและ เอส เอ็ม อี ซึ่งเราจะพิจารณาให้รอบด้านภายในสัปดาห์นี้ และจะนำไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรง แต่ในเรื่องของตัวเลขอัตราค่าจ้างนั้น ก็เข้าใจว่าการขึ้นค่าแรงในลักษณะนี้อาจจะกระชากไปนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเคยเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาแล้ว แต่ทางคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านกำลังไปศึกษาแพ็กเกจการขึ้นค่าแรงสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจับมาอัปเดตรายละเอียดเรื่องการช่วยเหลือแรงงานและภาคอุตสาหกรรมด้วย พร้อมพิจารณาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน